มาฟัง case study ก่อนดีกว่า
ครับ
โอ้อันนี้แหละอุ้ย นี่อือหือยังกับกามนิตวาสิทธี
อ๋อ
นี่นามสกุลตุ้มทอง
อ๋อ
ดีจังเลย อยู่ประเทศสหรัฐอเมริกา ตื่นเข้ามาฟังหรือเปล่าเจ้าเวลา ตอนนี้สองทุ่มสามนาทีที่โน่นกี่โมงจ๊ะ คุณนำพรคิดคิด
โมง
เอ๊ะฟังไหน ยู แอล เอ ตะวันตก ตีสี่นะ
ครับ
อ่าตีสี่เสร็จๆตื่นมาหรือเปล่าจ๊ะเนี่ย
ตื่นครับ
ตื่นนะ <laughs> เออ คุณพ่อ มรณะ เมื่อมกราสี่หก รวมสิริอายุได้เจ็ดสิบแปดปี คุณแม่มรณะตุลาคมสี่ห้า รวมอายุได้แปดสิบหนึ่งปีเก้าเดือน
อ๋อ
ลูกเป็นบุตรคนโตของคุณพ่อและคุณแม่ ได้ไปสร้างบารมีอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ในฐานะที่เป็นพี่สาวคนโต
ครับ
และเข้าวัดปฏิบัติธรรม ได้สร้างบารมีก่อนพี่น้องคนอื่นๆ จึงได้เป็นตัวแทนในการเขียนประวัติของคุณพ่อและคุณแม่ ที่รักของลูกๆในครั้งนี้ คุณพ่อเป็นคนจังหวัดอยุธยา ส่วนคุณแม่เป็นคนจังหวัดจันทบุรี เมื่อพบกันก็รักกันแล้วก็ได้แต่งงานกัน แล้วก็ย้ายมาที่กรุงเทพมีบุตรด้วยกันห้าคน คุณพ่อและคุณแม่เป็นคนที่รักลูก และก็รักครอบครัวมาก จะคอยเลี้ยงดูและอบรมพวกลูกให้มีความประพฤติที่ดี ให้ได้รับการศึกษาอย่างดี ลูกๆทุกคนของคุณพ่อกับแม่จึงเป็นคนดีของสังคม แล้วก็ลูกทุกคนก็รู้สึกดีใจที่ได้เกิดมาเป็นลูกของท่านทั้งสอง
ครับ
ครอบครัวของเรานั้นอบอุ่น ท่านทั้งสองเป็นแบบพิมพ์ที่ดีงามของครอบครัว ไม่เพียงแต่สอนแต่ยังทำให้ดูอีกด้วย แม้จะไม่ใช่เป็นคนร่ำรวย ไม่มีความรู้ใดๆมากนัก แต่ท่านทั้งสองก็เป็นคนสู้ชีวิต หนักก็เอาเบาก็สู้ ทำทุกอย่างเพื่อครอบครัว โดยเฉพาะเพื่ออนาคตที่ดีของลูกๆทุกๆคน จะสอนลูกๆเสมอว่าแม้ไม่มีมรดกอะไรจะให้มาก จึงอยากให้ลูกๆทุกคนตั้งใจเรียน เรียนหนังสือให้มากๆจะได้ช่วยตัวเองได้ เมื่อยามชราท่านก็อยู่กันสองคนมาตลอด โดยลูกๆยกเว้นลูกสาวคนเล็ก ลูกเกือบทุกคนอยู่ที่สหรัฐอเมริกาไปทั้งหมด
อ๋อ
เพิ่งจะมีน้องชายคนเล็กสุดกลับมาประกอบอาชีพที่ เมืองไทยเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้เอง
ครับ
คุณแม่ ป่วยตอนที่ท่านป่วยไม่มีวี่แววมาก่อน ท่านทานลองกองไปสองกิโลกรัม
อ๋อ
รู้จักลองกองไหมจ๊ะ
อ๋อ
ต้องถามคุณอมพรกิ๊บกิ๊บไปอยู่นั่นนาน
สองกิโล
เกิดแล้วกินไปสองกิโล เกิดไม่สบายโอ้โห
อ๋อ
ก่อนป่วยนี่อิ่มอร่อย
อืม
แล้วก็ไปหาหมอ หมอฉีดยาให้ แล้วก็ว่าท่านเกิดอักเสบตัวบวมทั้งตัว เลยอยู่ ไอ ซี ยู ได้เจ็ดวัน
ครับ
ขณะอยู่โรงพยาบาลลูกก็ได้พูดธรรมะให้ฟังให้ใจท่านอยู่ในบุญตลอด แล้วในที่สุดก็ละจากโลกนี้ไปอย่างสงบ โอ้
อ๋อ
ลองกองก่อนนะ
อ๋อ
เอ๊ะดีนี่ อิ่มอร่อย
อ๋อ
แล้วก็เดินทาง
ครับ
ก่อนเดินทางก็ฟังธรรมะ
อ๋อ
ใจสบายสบาย
ครับ
ก็เหลือแต่คุณพ่อ ลูกก็เลยพาคุณพ่อไปอยู่ที่อเมริกาโดยความคิดว่าเพื่อจะได้ตอบแทนคุณท่าน เพราะอยู่ต่างประเทศไม่ค่อยดูแลท่านทั้งสอง เมื่อคุณแม่จากไปก็เหลือแต่คุณพ่อคนเดียว จึงคิดจะตอบแทนท่านให้ดีที่สุดแต่ว่า ท่านไปได้เพียงแค่เดือนเดียว
อ่ะ
ในวันนั้นเป็นวันอาทิตย์ต้นเดือนที่วัดธรรมกายแคลิฟอร์เนียท่านก็ฟุบลงไป
อ๋อ
พาไปส่งโรงพยาบาลปรากฏว่า เป็นโรค ลิ้นหัวใจเลิฟ
อ๋อ
เลยหัวใจรั่ว
<laughs>
เออแปลกไอ้โรคนี้แปลก รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลหนึ่งเดือนก็ละจากโลกนี้ไปอย่างสงบ
อ๋อ
ห่างจากคุณแม่เพียงสองเดือนเสร็จ
ครับ
ปลายพระสุดแล้วนี่ ลูกเองมาอยู่ที่สหรัฐอเมริกามาสามสิบกว่าปีแล้วได้สร้างบารมีครั้งใด ก็จะนึกถึงบุญแล้วก็ส่งไปให้คุณพ่อคุณแม่ที่น่ารักทั้งสองทุกครั้ง ลูกสร้างบารมีที่อเมริกาตั้งแต่ยังไม่มีศูนย์ปฏิบัติธรรมเลย
อ๋อ
การปฏิบัติธรรมยังเป็นบ้านญาติโยม เป็นบ้านบ้านไปหมุนเวียนกันไป
ครับ
จนตั้งเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมเป็นวัดพุทธเมวูด จนกระทั่งเป็นวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียในปัจจุบัน
ครับ
ลูกทำบุญที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อดำริทุกบุญเลย
อ๋อ
ตั้งแต่สร้างมหาธรรมกายเจดีย์มหาวิหารพระมงคลเทพมุนีมหาวิหารคุณยาอาจารย์ ลานธรรมหอฉันองค์พระธรรมกายถวายพระสังฆาธิการเป็นทั้งประธานรองประธานกองไม่เคยตกบุญสักบุญเลย
สาธุ
โดยบุญกุศลนี้ขอไปถึงแก่คุณพ่อคุณแม่ลูกจึงอยากจะกราบเรียนพระเดชพระคุณหลวงพ่อว่า ท่านทั้งสองละโลกแล้วไปไหน บุญที่ลูกเดี๋ยวอุทิศไปให้ท่านทั้งสองได้หรือเปล่าคะ และทำไมท่านมาละโลกในระยะเวลาใกล้เคียงกัน ห่างกันเพียงแค่สองเดือนเศษเท่านั้นเอง ลูกควรจะสร้างบุญอะไรไปให้ท่านจึงจะทำให้ท่านมีความสุข ก็ ท่านไม่ได้ตายเพราะลองกองหรอก
อ๋อ
เดี๋ยว จะไปเที่ยวซื้อลองกองมา แต่ว่าท่านเดินทางจากโลกนี้ไปเพราะหมดบุญ
อ๋อ
หมดอายุของท่านน่ะ
ครับ
เกินอายุขัยเฉลี่ยมาตั้งหลายปี
ครับ
เมื่อท่านละโลกแล้วเหมือนหลับ
อืม
แล้วก็ตื่นในกลางวิมานทอง
โอ้
ชั้นดาวดึงส์เฟสสาม
โอ้สาธุ
ด้วยบุญที่ท่านทำเองแล้วก็ ที่ลูกๆทุกคนอุทิศส่วนกุศลไปให้
ครับ
ส่วนคุณพ่อเหมือนกันเนี่ย พอคุณแม่มาอยู่เพราะท่านรักกันมากเหลือเกินเนี่ย
ครับ
ก็ อาลัยอาวรณ์คิดถึงแม่
อ๋อ
แล้วก็พอดีหมดบุญด้วยหมดอายุ
ครับ
คิดถึงคิดถึง
อ๋อ
อยากจะตายตามไปด้วย
ว้า
โอ้
ว
อยากจะไปอยู่ด้วยกันอีก
อ๋อ
ในใจท่านคิดอย่างเนี้ยอยากไปอยู่ด้วยกัน เพราะนั้นเมื่อท่านละโลกก็เหมือนหลับไป แล้วก็ตื่นขึ้นในวิมานทอง ชั้น
ดาวดึงส์
เฟส
สาม
แหมพวกนี้ดิ ญาณทัศนะกว้างไกล มีวิมาน
เดียวกัน
มีวิมานติดกันอ่า
อ้าว
เรียกว่าฟัดโผล่หน้าตากับ hello อ่า hello my darling อะไรล่ะ
ว้าว
มีวิมานติดกันจากอยู่คนละวิมาน
อ๋อ
ทำบุญร่วมกันมาตลอดและอธิษฐานไปพบกันตอนนี้ ยังอยู่ใน ที่ ชื่นชมสมบัติกัน
อ๋อ
เดี๋ยวคงจะมีสักวันหนึ่งเนี่ย พอท่านปิ๊งกันอีกทีบนนั้นแล้วก็
อ่า
คงจะได้เกิดการรวมวิมานกันแน่
ว้าว
แต่ตอนนี้ยังไม่รวมนะลูกนะยังไม่รวมกันอยู่
ครับ
ยังติดกันอยู่ตอนนี้
ครับโอ้
วิมานไล่เลี่ยพอๆกันเลย
โอ้
ที่ที่ทำไมท่านทั้งสองจึงรักกันมาก
ครับ
เพราะเคยเป็นสามีภรรยากันมาหลายชาติ
โอ้
เคยอยู่ด้วยกันมา หลายชาติและก็เคยเกื้อกูลกันในปัจจุบัน
ครับ
ปัจจุบันก็เกื้อกูลกัน
ครับ
มีสังคหวัตถุสี่ เกื้อกูลกันอยู่ เพราะฉะนั้นด้วยบุพเพสันนิวาส
ครับ
เหมือนดอกบัว ที่เกิดขึ้นด้วยโคลนตมและน้ำ
ครับ
เขาอยู่ร่วมกันแล้วก็เกื้อกูลกัน รักกัน แบ่งปันกัน แล้วก็พูดแต่สิ่งที่ดีๆไพเราะหูอะไรต่ออะไรซึ่งกันและกันเป็นต้นเงิน รักกันมาก
ครับ
ตอนนี้ไปอยู่ใกล้ๆกันละ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นลูกที่อยู่บนพื้นมนุษย์ทำบุญไปเถิดนะลูกนะ
ครับ
ทำบุญทุกบุญอย่างเคยนั่นแหละ
ครับ
แล้วก็อุทิศส่วนกุศลไปให้ท่าน
ครับ
รับได้หมดเลย
อ๋อ
วิมานท่านก็จะสกใสสว่างรัศมีกายก็ วาบวาบ
อืม
เดี๋ยวท่านคุ้นกับสวรรค์ก็มากกว่านี้อีกสักนิดหนึ่งอ่าเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ
ครับ
อืม นี่เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ <laughs> จะมีภาคสองคือภาคสวรรค์
ครับ
<laughs> จะมีภาคสวรรค์นะจ๊ะ
ครับ
นี่ก็เป็น case study ของเคส แรก
ครับ
วันหนึ่งก็สองเคส
ครับ
ถ้ามันไม่ยาวนะก็สองเคส <coughs> แต่เคสที่สองนี่ซีโอ น่าสนใจ <coughs> เคสแรกก็ไป สบายไปแล้ว
ครับ
อือหือ